คำศัพท์ in front of ได้แล้ว behind opposite ยังไม่ได้ opposite to ยังไม่มีเลย
ถัดจาก
ถัดจากถัดไป next to ยังไม่มี เอาเลย
อาคารถัดจากอาคาร
Classroom เหมือนกัน toilet toilet ผู้ชาย toilet the toilet อ่า playground playground เราว่าดู playground the
The playground
office
Office.
Office or church.
R A R Y
ไป gymnasium G ที่ช่วยกันเติมเติมอ่าเติมคำว่า
Toilet.
อ่าผู้ชายหน่อยค่ะผู้ชายลูกเสียงผู้ชายไม่มีเสียง ground
Playground.
Playground
Playground.
Toilet.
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 อ่านักเรียนพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง
Canteen. Library.
Science lab ก็คือ science science วิทยาศาสตร์ Science lab กับ English lab เรายังไม่ได้เลย Science lab อยู่ระหว่าง
G R O U N D.
ทวนพร้อมกันอีกรอบหนึ่ง can
C A N.
การเรียนรู้ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมทุกคนนะคะอันที่สามก็คือใช้สื่อการสอนสอดคล้องกับแผนการจัดการเรียนรู้ และสุดท้ายคือจัดการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญค่ะค่ะสิ่งที่ Model Teacher ปฏิบัติได้ดีนะคะก็คือหนึ่งก็คือสอนตามขั้นตอนที่ออกแบบ